เอาครับตั้งแถวกลางสนามเลยครับทางด้าน สีทองฟาร์มกับทางด้านเหลนย่าปลั่งครับ
อ่าครับจัดการไปก่อนนะ
ได้ครับได้ครับ ฮัลโหล เออมาพากบอลอยู่แค่นี้แหละพากบอลอยู่แค่นี้แหละ
คู่ที่สองประจำวันนี้ครับ พีพัฒน์สีทองฟาร์มสีเหลืองครับพบกับเหลนย่าปลั่งสีแดง เจ็ดคนพอดีครับทางด้านของพีพัฒน์สีทองฟาร์ม เหลนย่าปลั่งก็ผิวกำลังเต็มเหมือนเดิมครับพวกเขาเอาละเกมเริ่มแล้วครับ บอลอยู่ที่โยมอสออกทางขวาครับบอล ซ้ายถือกลับไปครับตั้งใหม่มอส มอสยัดทางซ้ายแม็ก โหม่งมาแต่วันนี้ยังได้อยู่ครับมาขออยู่สายชน สายชนชิปมาวันนี้เอาแล้วครับออฟเก็บบอลได้ไหมไม่ได้ครับบอลอยู่ที่มาโนด
อ่ามาดูเกมกันต่อนะฮะ
มาโนดมาโนด
เหลือยาป่านะฮะ
ไหลมาจังหวะนี้มาได้ทุ่มครับ
ครับผม
มาโนด เดี๋ยวเยี่ยวฝั่งทุ่มมาครับคืนกลับไป เกิดกันใหม่ครับที่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับชง
มาโนมาโนลูกชิ้นปลาเหรอครับ
หลอกหนึ่งที เอาแล้วโดนสวนจังหวะนี้ไอ้ยิงโอ้โหติดแล้วเคลียร์ทิ้งออกมาครับ ลูกคู่ไปจ่ายผิดกันก็เกือบไป
อ่ามาดูเกมกันต่อนะฮะสีทองฟ้าได้บอลย้อนหลังเข้าไปเนี่ย มาที่ขวาบ้าง ย้อนหลังเข้าไปฮะที่เจ้ามอสครับ มอสได้บอล ขึ้นมาสั้นให้เบอร์สี่ไปคืนไปที่เจ้ามอสอีกรอบนะไปที่ซ้ายเลย คืนก่อนลังม้า เปิดยัดมาด้านกลางจังหวะนี้ลองยิงไกลไม่ตรงกรอบสังงานอื้อหือนิดเดียวเท่านั้นเองฮะ เจ้ากล้องนะฮะ สกิดลูกนี้ผู้สาตูรับไว้ได้นะฮะแล้วเล่นเร็วมาเจ้าบอลนะฮะ บอลสายเหินนะยกยาวๆลูกนี้ไม่เข้ากรอบนะเจ้าบอลนะฮะ เราจะพลาดให้มันเสียทรงไปเลยครับวันนี้ครับอ่าเล่นเร็วเข้าไปฮะ เหรียญยาปังฮะแล้วเปิดยัดเข้ามาจังหวะนี้ยังเคลียร์ไว้ได้นะ บอลอยู่ที่ สีทองฟาร์ม
ของรางวัลของสีทองฟาร์มนัดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับชนะการโหวตคือเจ้าเต็มนะครับ จะไม่มอบจนกว่าเจ้าตัวจะมานะฮะ
ครับผม
มาเมื่อไหร่มาแสดงตัวแล้วแล้วก็รับของรางวัลจากทางสนามไปนะฮะ
เริ่มดีขึ้นแล้วเจ้าบอลนะ ตัวฟิตนะฮะไม่ซ้อมบ่อยตอนนี้ เด็กปั้นเลยตัวนี้ ปั้นเป็นอะไรไม่รู้ฮะ หากาหน้าครับอยู่ส่วนกาหน้าครับแม็กครับ เจ้าบอลได้บอลจังหวะนี้ยังได้ไว้เจ้าบอล คืนย้อนหลังกลับไปยาวๆแล้ว หมอนตกป่าจังหวะนี้สายยังได้อยู่สกิปมาสั่นและลงมาสวยเดียวเจ้ากล้องกองใจบอลจังหวะนี้แล้วยิงไหลข้ามคานอีกแล้วเจ้ากล้องครับ สำหรับทีมไหนที่ยังไม่จ่ายค่าสมัครฮะมาที่ผมได้เลยนะ ที่แน่ๆคือไบเกิลเนี่ยจะไม่จ่ายครับยาวๆเลยนะตัวนี้
กรุณาชำระให้เสร็จไม่ให้เกินนัดที่สามนะครับ
โอ้ยยาวๆเลยนะไบเกิลนะดูแล้ว
ทุกทีมนะครับต้องชำระให้เสร็จภายในไม่เกินนัดที่สามนะครับ
มาดูบอลกันต่อฮะเจ้าไอ้ได้บอลยัดเข้ามาสายชนอาดียิงติดบล็อกและเจ้าบอลไทยจังหวะนี้หลบบอลจะสั้นบอลจบไปอีกรอบนึงนะกล้องห้วยไร่กล้องห้วยไร่ย้อนหลังกลับมาไอ้ โดนเข้าบอลเดียวฮะอ้าวมาเจอกันเหรียญยาปังมาจังหวะนี้แล้วจับบอลไม่ดียกมาอีกรอบหนึ่งเหรียญยาปังได้บอล ยัดเข้าไปแล้วจังหวะนี้ไม่ออกด้วยยังไปต่อได้ครับแล้วลูกนี้เหลี่ยมดีกว่ายังไปต่อได้แล้วชิมไม้เพื่อนสั้นๆจริงเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะเหรียญยาปังขึ้นนำไปแล้วนะ
จากวันที่ยี่สิบสองแล้วมาแล้วโอ้โหจังหวะนี้ต้องบอกว่าไปปั๊มบอลมาที่แข็งแกร่งเลยครับแล้ว หลุดเข้ามายิงเข้าไปครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะปั่นขึ้นนำได้มีวัดสีทองฟาวครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ก่อนทางซ้ายแม็กจะไปไม่ผ่านนะ ในทุ่มครับทางซ้ายทุ่มมาสายชน ถูกอยู่เอาตัวบังได้ไหมยังได้อยู่ครับที่หมายเลขแปดเจ้ากองไหลออกทางขวาบอล บอลล็อกไม่ผ่านครับตัวนี้ทำชิงสั้นๆมาที่เจ้าออฟครับศูนย์หน้าตัวเก็บบอลตัวนี้แล้วมาบอลกันไอซ์ให้ไปตรงกลางจังหวะนี้กองยิงยิงโอ้โหปัดทิ้งแล้วสายชนจิ้มโอ้โห
โอ้โหใช้ได้แล้วสามตัวฮะเจ้าแมนนะของเหรียญยาปังฮะ เข้าบอลระวังกันด้วยฮะเข้าที่บอลให้แม่นเลยนะ แต่จังหวะนี้ลองยิงนะติดบล็อกฮะกลายเป็นลูกคอร์เนอร์ไปนะของ สีทองฟาร์ม อ่ะยกมาจังหวะนี้เน้นๆและยิงกระโดดโอ้โหฉลับรับสองสามคน
โอ้ โอ้โห
โอ้
ที่ฉลับ
เสมอไปแล้วนะหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะสีทองฟาร์มกับเหรียญยาปังนะ
ฉลับสองทีครับมีดวงมาประสบครับทีนี้
ครับผมผู้สามตูก็ไม่ไหวจริงนะเจอลูกแบบนี้นะฮะ เอามาดูเกมกันต่อไปฮะสกอร์ยังคงที่ฮะหนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะอยู่ในภาพเดิมนะฮะลูกยานออกไปฮะเจ้า มอส ปฏิภาณปฏิภาการนะฮะ ได้บอลจังหวะนี้อาจุส่วนกันนะฮะแม็กแม็กดำ มาที่บอล บอลเย่ฮะ ได้บอลจังหวะนี้ สั่นสั่นมาที่กล้องห้วยไล่กล้องห้วยมาที่เจ้า บอลอีกแล้วแทงเข้าไปสายชนอาดีตกให้ไม่ดีจังหวะนี้เอาฮะผู้สินไม่ว่าอะไรเล่นต่อไปกล้องห้วยไร่วิ่งไล่จังหวะนี้แล้วลูกนี้กลุกกลิกออกไปแล้วเจ้ากล้องครับ เด็กโรงงานยาสูบฮะเจ้ากล้องเนี่ยฮะ ออกมาต้องพ่นควันอย่างเดียวนะตัวนี้ไม่ติดสโมสรไหนทั้งสิ้นครับ เยาวชนอยู่เลยฮะ อ่าเล่นบาลสั้นฮะ สีทองฟาร์ม แข่งยัดไม้ที่เจ้ากองอีกรอบย้อนหลังเข้าไปที่เจ้าแม็กครับ ทีแปลกๆไปเยอะเหมือนกันนะตอนนี้อ่าได้บอลจังหวะนี้กล้องห้วยไร่ติดมาสายชนดีส่งไปที่กล้องอีกรอบได้บอลที่ไอ้มาที่เจ้ากล้องยิงซ้ายไม่ตรงกรอบนะติดคุณบอลอีกรอบและยิงลูกนี้ยังไงครับปัดทิ้งไว้ได้ฮะได้เป็นลูกคอร์เนอร์อยู่นะ สีทองฟาร์ม สั้นๆนะ เจ้าบอล มาที่เจ้ามอส แม่ควายมาลูกนี้แต่ทิ้งติดพวกกันเองหรือเปล่าครับ ได้เป็นลูกคอนเนอร์ไปซะงั้นนะ ของสีทองฟาร์มเตะติดพวกกันเองนะฮะ เอาผู้สาวตูออกเสียงนะตอนนี้เอ้ยคุณประกอบกันไหนดูเฮ้ยยิงยัดเข้าไปตรงนี้เอ้ยยังได้อยู่โอ้โห ผีจับยัดครับจังหวะนี้นะสุดยอดจริงเจ้าบอลนะฮะ ลูกกลิกแต่ยังได้บอลต่อไปอยู่นะ
โอ้โหเรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยไปเลยนะ
วันนี้เจ้าไอครับมาซัดประตูให้นั่นศิลปะสีทองฟาร์มครับพี่ขึ้นนำสองหนึ่งครับตอนนี้น่ายิงเหมือนคู่เหมือนฉีดยาครับจิ้มบางๆครับเรียบร้อยครับสองหนึ่งครับสกอร์ หนีห่างอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าเอาละครับเหลนย่าปังโอ้โหนำก่อนครับพวกเขาแต่ตอนนี้โอ้โหไปเสียสองลูกติดติดกันเลยครับ
ครับผม ใช่ครับอ่าฮะเกมเริ่มกันต่อไปฮะ เหลนยาปังฮะได้บอลอยู่ที่เบอร์สิบแปดเลยฮะ แข่งยัดเข้าไปนะจังหวะนี้ยกยาวๆเข้ามาที่ด้านกลางไม่ดีเหมือนกันครับแม็กดอสันได้บอลจังหวะนี้แล้วจะไปต่อได้เหรอย้อนหลังเข้ามาให้เขาสังงานงานเข้าครับ ตกมาสั้นๆลูกนี้ย้อนหลังให้เพื่อนไม่มีใครเลยนะโอ้โหพลาดเลยฮะ
เอ้า โอ้ โห ก็ไม่ยิงครับจังหวะนี้
โอ้โหมาที่กล้องห้วยได้เลยฮะ กล้องกล้องแล้วลูกนี้ที่กินนิดนึงยังไปต่อได้ฮะเจ้ากล้องฮะสายแข็งเดียวเด็ก เด็กกระโปรงฮะแต่เล่นดีฮะ อ่าเจ้ายาวมาฮะ ลูกนี้ยาวๆโอ้โหสูงตามประตูแล้วยังไงจังหวะนี้โอ้โห
เอ้า โอ้โห แล้ว จุดโทษครับพูดครับจังหวะนี้
งานเข้าไปเลยนะ
โอ้โห
โอ้ทางด้านหลังนะคุณเจษฎาพรนะฮะ
ผู้สาประตูไปพูดไปหน่อยครับจังหวะนี้
ครับผมโอ้โหพลาดเลยครับ ช้าไปหนึ่งจังหวะนะฮะผู้สาประตูงานงอกเลยฮะอ่ามาดูลูกโทษนะเพื่อประตูที่จะเสมอนะของเหรียญย่าปังนะฮะ โดยเบอร์เก้านะ ยิงลูกนี้เรียบร้อยไปแล้วสองประตูต่อสองนะกลับมาอยู่ที่สภาพของที่เท่าเดิมฮะ ส่วนต่างไม่มีฮะตอนนี้ฮะสองประตูต่อสองฮะ สู้กันไปฮะสิบนาทีผ่านไปนะฮะเหลืออีกสิบนาทีฮะในช่วงครึ่งแรกนะฮะ เกมเริ่มต่ออยู่ที่ซ้าย ไปที่ซ้ายบ้าง แม็กชูชนกาหน้ารุ่นน้องไอ้แป๊บครับ มาอีกรอบฮะไอ้สั้นไปหน่อยครับกิดทิ้งไปได้นะฮะเหรียญเจ้าฝั่งนะฮะ ต้องขออภัยดีนะครับฝั่งนี้อาจจะไม่รู้จักชื่อเท่าไหร่นะฮะฝั่งนู้นรู้จักชื่อเกือบเต็มฮะ อ่าเล่นเร็วเข้ามา สายชนนาดี บอล ไอ้หยัดเข้ามากล้องห้วยไล่จิ้มลูกนี้เร็วไปหน่อยครับไม่ตรงกรอบเจ้ากองครับ อ่ามีการเปลี่ยนตัว ของทีมไหนเอ่ยสีทองฟาร์มนะฮะ ผู้จัดการนะแมงครับ แมงครับแมงแมง เจ้ากอมเลยฮะ ลูกนี้ปัดทิ้งไปได้ผู้สาวตูแล้วใหม่รอบมาด้านซ้ายเลย อ่าสีทองฟาร์ม เกมบุกต่อเนื่องอยู่นะเปิดยัดมายาวๆสายชนอาดีได้บอลย้อนหลังกลับมาที่เจ้าบอลยัดทิ้งไปเลยลูกนี้จังหวะนี้ ออกหลังไปเลยนะ ขาดความแม่นนิดนึงนะเจ้าบอลสามสองครับสามสองไอตัวนี้สังเกตให้ดีๆนะ แล้วลูกนี้เกือบวางงานให้เพื่อนแต่ยังได้นะฮะเหรียญจะปังเปิดมาไม่ดีเหมือนกันเอาฮะมาที่สายชนอาดีสายชนอาดีได้บอลจังหวะนี้อยู่เลนกลางไปที่ซ้ายอีกรอบนึงฮะ แม็กแม็กแม็กดำยกมาลูกนี้ไม่ดีเอาฮะยังได้อยู่ฮะสีทองฟาร์มสีทองฟาร์มนี้ปังบอลไม่ได้สวยงามทีเดียว ยิงลูกนี้แล้วสายชนอาดียิงยังติดล็อกอยู่แล้วเคลียร์ทิ้งไปเลยฮะเหรียญยาปัง โอ้โห สองสองครับ เกมถือว่าทันกันทีเดียวนะคู่นี้นะฮะสำหรับคู่ต่อไปนะจะมี บี จี นะเจอกับอะไรนะฮะ แสงเพชรหรือเปล่านะฮะ บี จี นะฮะเป็นทีมชั้นนำเลยนะฮะ ในสายกินเหล้านะฮะไอตัวนี้นะทีมนี้นะฮะ มีการเปลี่ยนตัวอีกรอบนะ ของเหรียญเนี่ยฝั่งนะ อ่าเกมเริ่มครับ สิบสองนาทีผ่านนะ ยกยาวๆเข้ามาจังหวะนี้แล้ว ออกไปเลยนะฮะ อ่ะบอลได้บอล หลากเหลือเข้ามาฮะยังมีฮะย้อนหลังเข้าไป บอสบอสแทนยัดเข้ามา เจ้าหนุ่ย บอล หนุ่ยไอบอลตั้งป้อมยัดไปที่สายชนอาลีจังหวะนี้เลยนะย้อนหลังเข้ามาที่บอลไม่ดีวันนี้เอารับบอลไม่ได้ฮะเหรียญยาปังครับยังไปต่อได้จุกจิกยังแก้ไขไว้ดียังได้อยู่นะเหรียญยาปังจังหวะนี้จุกจิกยัดเข้ามาที่เบอร์สิบเอ็ดเลยสิบเอ็ดทำงานลูกนี้สิบเอ็ดจะไปต่อได้แล้วมีใครโทรมาวะเฮ้ย
ครับตัวนี้สวนกลับแล้วเจ้าบอลไหลทางขวานุยนุยยิงอยู่วันนี้โดนตบโดนตัดโอ้โห อ่าสกัดจังหวะนี้เนี่ยไปเข้ามือเจ้าแมนก็เคลี้ยงยาวแล้วแม็กโมงดักได้แล้วอยู่ที่มอสคืนกันไปตั้งใหม่ครับแม็กกี้ แม็กกี้แม็กกี้ลำเลียงมาแม็กกี้ให้มาสายชนสายชนดึงจังหวะแล้วดึงจังหวะอยู่ออกทางขวาไปที่โตนุยยิงจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ขึ้นเป็นสามประตูต่อสองครับเจ้านุยครับ มายืนในแดนกลางแล้วจังหวะนี้จับแล้วยิงครับโอ้โหเฉียบคมเอาแล้วทางด้านของเหล็กยะปัง มีการเปลี่ยนตัวโอ้ใส่สนามแข้งนะฮะใส่ด้วยนะครับตัวเกกาของเราเกิดความกรุณาในเรื่องของเคร่งครัดกฎระเบียบนิดนึงนะฮะเสื้อผ้านะครับหรือว่าต้องเหมือนกันครับสนามแข้งต้องใส่ด้วยนะฮะ
โอ้ขึ้นนำไปเลยฮะเผื่อแป๊บเดียวฮะแค่ต้องสามประตูเข้ามานะฮะสามประตูต่อสองมาเลยฮะสีทองฟาร์มนะฮะอ่ายกยาวๆไปฮะเหรียญยาปังจังหวะนี้กระโดดมาเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
เกือบไปแล้วนะฮะ
ออฟ
เกือบงามครับเกือบมีงานนะ อ่าเกมดำเนินต่อไปฮะของสีทองฟาร์ม อ่าจากแดนกลางฮะเจ้านุ้ยยัดเข้ามาสายชนอาดีแล้วกองมวยไรลูกนี้ ยังไงลูกนี้แก้ไขไว้ได้แล้วถ้าตั้งที่หน้ากล่องหนึ่งสามตู้ยังมาต่อได้แล้วยัดเข้ามาอีกรอบนะฮะก็เบอร์เก้าไปนะเหรียญยาปังด้านหลังนิดนึงฮะไม่ดีฮะจังหวะนี้เอาเจอสวนกลับเลยของเจ้านุ้ยนะ สีทองฟาร์มสีทองฟาร์มลูกนี้โดนประกบอยู่สองคนนะระวังกันด้วยเอาฮะหลุดเดียวจังหวะนี้ไม่ยิงแล้วไม่มีใครสามสองสองสามจังหวะนี้ยังไงได้ยิงโดนอูชนทางออกไปนะ นิดเดียวครับนิดเดียว ถือว่าเกมทันกันทีเดียวนะคู่นี้นะฮะอ่าเล่นเร็วเข้ามาให้เบอร์สามเลยนะ เรียงไกลเรียงผานะฮะอ่ามาขามป้อมไปตัวนี้ฮะ ย้อนหลังเข้าไปที่เจ้ามอนนะ ไปที่ซ้ายบ้าง ได้บอล แล้วยิงชนข้างหน้าเจ้าแม็กก็ยกมาที่สายชนหน้าดีดักบอลได้ได้ย้อนหลังมาตามป้อมเก่งไกลยิงลูกนี้ผมปัดทิ้งไม่ได้ฮะเจ้าแมนนะฮะกลายเป็นลูกคอนเนอร์ไปฮะแล้วมีการเปลี่ยนตัวด้วยครับของเหรียญย่าปลั่งฮะ รอสัญญาณนกหวีดนะฮะรอสัญญาณนกหวีดนะฮะ เกมเริ่มครับ นี่ครับสุดยอดที่ก็เปิดเต็มข้อรอเต็มแข้งออกหลังไปเลยนะโอ้โหลูกเปิดของมานะเก่งไกลเป็นผาขาข้อเดียวนะ อ่าเล่นเร็วเข้ามาครับเหรียญย่าปลั่งฮะ ยกยาวๆมากันจังหวะนี้ถึงหรือเปล่าไม่ถึงครับเคลียร์ไม่ได้ครับเจ้าบอลนะ ยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่นะลูกนี้ ทุ่มยัดมาด้านกลางเลยไอ้ตัวเล็กนะนี่ฮะเด็กปั้นของเหรียญย่าปังนะจังหวะนี้แล้วยิงยัดลูกนี้เฮ้ยเรียบร้อยไปเลยโอ้โหสุดยอดเลยเดียวฮะเด็กปั้นนะฮะนี่ฮะเบอร์สิบสองหรือเปล่านะฮะ เบอร์สองครับ
โอ้โหนี่ตัวทีเด็ดเลยครับ
สายตาสั้นครับ
หมายเลขสองก็ยิงเข้าไป
ครับผมสุดยอดนะฮะเด็กปั้นของเหรียญย่าปังนะตัวนี้ฮะ ยุวชนนะ อ๋อพลิกมาสวยทีเดียวนะ หลุยหลุยได้บอลอยู่ ลูกนี้ฟาวนะกระแทกด้านหลังฮะอ่าอ่า
จังหวะนี้
ระวังกันนะขอโทษขออภัยกันด้วยนะ นิดนึงนะนิดนึงนะของเกมนะ ระวังกันด้วยฮะเงียบไปเลยฮะทั้งสองทีมครับ กรรมการมีผู้สินมีฮะเงียบเงียบไปไว้แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะฮะ เกมดำเนินต่อไปฮะแม็กดอนซันอายุชนกันนะลูกน้องแอนแบ็คโอ้โห
เอาแล้วยิง
ได้อยู่ฮะยังได้อยู่แล้วยังไงด้านหลังตรงนี้ไม่ได้เปรียบเล่นต่อไปฮะอยู่ที่เบอร์สิบเอ็ดเลยกลุ่มปิดและแก้ไขไว้ดีด้วยลูกนี้ปาทิ้งบอล ได้ไปลูกทุ่มไปฮะเอาไปลูกเล่นด้วยฮะของเหรียญเยอะฝั่งนะ เป็นสถานการณ์ด้วยระวังกันด้วยเข้าไปแม่นะพี่บอลนะพี่บอล
ด้วยครับ
ครับผมระวังกันด้วยนะระวังกันด้วยทุกคนอะไรกันด้วยนะ เข้ายังไงก็ได้เข้าไปแม่นะที่บอลนะฮะได้ลูกทุ่มอยู่นะอ่าแม็กปล่อยมาเลยแมน ต่อสัญญาณนกหวีดตัวเล็ก รอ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  เอาเกมเริ่มครับ บอลไปไปที่เซนเตอร์แบ็กเซนเตอร์แบ็กลองยิงลูกนี้ ยังแก้ไขวันนี้มาที่เบอร์สี่กับบอลนั่นไปนี่แก้ไขวันนี้แล้วก็เล่นยิงเรียบร้อยไปเลยฮะเจ้าหนุ่ยโอ้โหขึ้นนำไปอีกแล้วสี่ประตูต่อสามมาเวลาเหลือแค่สองนาทีครับ สีทองฟ้า แล้วยิงยัดเข้าไปผู้สาประตูรับไว้ได้นะ ใครที่ยังไม่มีอะไรทำฮะเดินมาที่บูธสปอนเซอร์เราหน่อยก็ได้นะฮะ โจ โจหมาลูกนี้ถูกพลิกแล้วระวังด้วยยิงยัดปัดทิ้งไปได้เจ้าแมนครับ เซฟดีเดียวผู้สาประตูวันนี้ของเรียนยัดฝั่งนะฮะ อ่ะลูกคอร์เนอร์ครับ สีทองฟาร์ม ย้อนหลังกลับมาแล้วรอหนึ่งสองสามแฉลบเรียบร้อยไปเลยเบอร์สิบเจ็ดโอ้โหขึ้นนำอีกรอบมาห้าประตูต่อสามนะฮะ ยิงไกลลูกนี้ออกหลังไปเลยนะฮะ อ่าเล่นมาซะนะอยู่ที่กระบอลเลย แต่ไปเหลี่ยมซ้ายครับ โยกมาแล้วลูกนี้ออกหลังไปเยอะเลยนะ เอามาดูเกมกันต่อฮะเปิดใจมาช่วงท้ายเกมแล้วตอนนี้ แล้วมาที่เจ้าไอระวังด้วยฮะปล่อยออกหลังไปเลยนะครับ แล้วยกยาวๆเข้าไปรอได้สกิลลูกนี้ผู้สาวตูปัดทิ้งไม่ได้ครับโอ้โหนิดเดียวฮะอ่าเปลี่ยนใจยังผามาขามข้อเดียวจังหวะนี้คุณพิงอาเด็กบ้านของแทงแหลบครับจังหวะนี้ฮะกลายเป็นลูกคอร์เนอร์ไปนะทดเวลาบาดเจ็บแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเองฮะหนึ่งนาทีนะฟังไว้ด้วยนะหนึ่งนาทีนะ เปิดยัดมาเข้าแค่หน้าต่างฮะหน้าต่างไม่ปิดนะฮะ ประตูไม่เข้าครับเข้าหน้าต่างฮะ อ่าเดวินพร้อมไหมฮะ เดวินครับเดวิน เข้าสนามเข้าสมัครครับ มามามาอ๋อ อยู่ที่เจ้าเตียง แล้วซัดไปหน่อยยังได้อยู่ลูกนี้ไม่ว่านะเล่นต่อไปฮะยัดลงมาอยู่ที่เบอร์สิบสี่แทงยัดเข้าไปจังหวะนี้แล้วเลยยัดปังแย่บอลย้อนกลับมาที่เจ้าตัวเล็กตัวเล็กนี่นะเด็กปั้นโอ้ตัวปังออกที่ไปโอ้สุดยอดทีเดียวจังหวะนี้นะตัวเล็กนะ เด็กปั้นของเหลนย่าปังนะใช้ได้ทีเดียว ดีกว่าโรงงานยาสูบอีกนะออกไปนั่งแล้วครับ เอาจังหวะสุดท้ายได้สวนกลับเกียงยกเข้าไปจังหวะนี้แล้วเคลียร์ทิ้งไปได้เลยฮะ อาได้เป็นลูกคอร์เนอร์ไปนะของสีทองฟาร์มเปิดยัดเข้ามาอยู่ส่วนกลางนะแบมรุ่นน้อง แม่แม็กรุ่นน้องแป๊บครับโอ้โหยังได้เป็นลูกคอร์เนอร์อยู่นะ มาดูเกมอีกรอบนะครับเปิดมาแล้วเจ้าตัวเล็กกระโดดเข้าไป แล้วลูกนี้เจ้ามอส แล้วก็หมดเวลาในครึ่งหลังไปเลยนะเจอสองทีม